สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ เราจะมากันในหัวข้อที่ว่าพระผู้เป็นเจ้ามีอะไรที่อยากจะบอกหรืออยากจะสื่อถึงเราทุกคนนะคะ เป็นพลังงานมวลรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็รับจากเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เป็นปัญญาเป็น guidance ในการนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ อะไรดีรับไว้อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะคะ ตังกวาทำหัวข้อนี้เนื่องจากเมื่อเช้านี้ตังกวาไปโบสถ์มานะคะ คือถ้าเกิดใครติดตามตังกวามาในสื่อโซเชียลก็อาจจะเอ๊ะเดี๋ยวตังกวาไปวัดเดี๋ยวตังกวาไปโบสถ์เดี๋ยวตังกวาพูดถึง พระนิกายเซนอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความที่จริงๆตังกวาศึกษา ในแนวของการพัฒนาจิตวิญญาณเนาะตังกวาเป็นแบบเปิดรับนะคะ ดังนั้นก็ มุ่งเน้นไปในเรื่องของ spirituality หรือการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ ไม่ได้แบบว่าจำกัดตัวเองไว้ที่ใดที่หนึ่ง แต่ โดยพื้นฐานก็คือเป็นพุทธนะคะ แล้วก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้นะคะ ส่วน meditation หรือการทำสมาธิตังกวาก็ ไม่ได้ทำในรูปแบบเดียวประมาณนั้นนะคะ อันนี้แบบบอกเป็นข้อมูลถ้าสำหรับคนที่ติดตามกันมาแล้วยังไม่ทราบหรือว่าใครที่เพิ่งมาเจอนะคะ อาจจะแบบว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวคลิปนี้บอกไปทำบุญ <laughs> ไปวัดไปทำบุญกับพระสงฆ์นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้บอกไปโบสถ์อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วตังกวามองว่าทุกอย่างก็คือแก่นแท้เดียวกันนะคะ เราก็รับสิ่งที่ดีแล้วก็ศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาจิตวิญญาณ อันนี้คือสิ่งที่ตังกวาแบบว่ากำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้นะ อนาคตก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าพระผู้เป็นเจ้านะคะ มีอะไรที่อยากสื่อถึงเรา ดังนั้นใน message ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องนับถือศาสนาอะไรนะคะ เอ่อ คุณรับสิ่งนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ ตังกวามองว่าเอ่อเป็นเรื่องของ พลังงานคุณจะเรียกว่าเป็นจักรวาลก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณจะสบายใจ แต่ว่าวันนี้ตังกวาขอเรียกเป็นพระเจ้าเลยนะคะเอ่อวันนี้ตังกวาขอใช้สองสำรับหลักก็คือสำรับนี้นะคะ Angel Wisdom Tarot นะคะ แล้วก็สำรับนี้ค่ะเป็น Life Purpose Oracle Cards นะคะ เป็นสำรับของ เอ่อคุณแม่โดรีนกับคุณวาเลนไทน์นะคะ ก็เป็นสำรับดังทั้งสองสำรับนะคะ อ่ะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าพระผู้เป็นเจ้ามีอะไรที่อยากจะสื่อหรือบอกพวกเรา ในพลังงานมวลรวมบ้างไหม นะคะ อืม เกี่ยวกับการ <laughs> พัฒนาจิตวิญญาณและการนั่งสมาธิโดยตรงเลยนะคะ อืม โอ้ ว้าว แตงกวาขอเปิดสามใบก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เอ่อ คนที่เข้ามาดูอาจเป็นได้ว่าคุณจะเป็นพลังงานของคนธาตุลมนะคะ ธาตุไฟ เอ่อ ถ้าเป็นลัคนาหรือราศีอาจจะเป็น อืม เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ เอ่อ เมษสิงห์ธนู นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนกรกฎได้นะ ราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะมีความเป็นต่างชาติ หรือทำงานอยู่ต่างประเทศ หรือเป็น เอ่อ มี มีเชื้อชาติสายพันธุ์อื่น หลายๆ หลายๆ เชื้อชาติอยู่ในตัวคนเดียว เป็นมีเชื้อจีน มีเชื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อ่ะ ถ้าเกิดแบบจริงๆไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันตรงกับคุณ ก็อาจจะเชื่อมโยงได้มากขึ้นนะคะ หรือ เมสเสจ นี้จะส่งตรงถึงคุณค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้คุณอาจจะมี เอ่อ อะไรที่เกี่ยวพันกับเลขสี่ เลขเจ็ดนะคะ อืม เกิดวันที่สี่ เกิดวันที่เจ็ด เกิดเดือนสี่ เกิดเดือนเจ็ด หรืออะไรก็ได้นะคะ บ้านเลขที่หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ โอเค เอ่อ ไพ่ใบแรกนะคะ ออกมาก็เกี่ยวกับการทำสมาธิเลย ก็อย่างที่บอกไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเนาะ เอ่อ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าปัญญาเนี่ยจะมาจากการทำสมาธิ เอ่อ เพราะฉะนั้นพระเจ้าอยากให้คุณได้กลับมาทำสมาธิเชื่อมต่อกับภายในของคุณมากขึ้น เอ่อ บางคนอาจจะ เอ่อ น่าจะเหมือน take a rest บ้าง เอ่อ พักผ่อนบ้าง อาจจะพักผ่อนโดยการทำสมาธิ คุณจะได้นิ่งขึ้นสงบขึ้น อาจจะพักผ่อนจากการไปท่องเที่ยวระยะใกล้ๆ หรือจะเดินทางไกลเลยก็ได้ คือพูดง่ายๆคือ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะได้มีโอกาสที่จะ ไป มีเวลาให้กับตัวเอง แล้วก็พอนิ่งหรือรู้สึกสบายสงบหรือได้ท่องเที่ยว คุณอาจจะตัดสินใจอะไรในสิ่งที่จะต้องตัดสินใจในช่วงเวลานี้ได้คมชัดขึ้นนะคะ อืม เพราะในที่ผ่านมาเนี่ยคุณหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกปวดหัวหรือมีความกังวลในจิตใจหรือมีความทุกข์ท้อใจอะไรด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะขาดการพักผ่อน หมายถึงการพักผ่อนนอนหลับที่เป็นคุณภาพด้วยอะไรประมาณนั้น การทำสมาธิเป็นเรื่องของการสะสมพลังจิตด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราสะสมพลังจิต ได้ จริงๆปกติสะสมพลังจิตจากทางไหน สองทางหลักๆก็คือการทำสมาธิกับการนอนนะคะ แต่เวลานอนเราตื่นมาใช้พลังงานพลังจิตที่เราจะต้องใช้คำว่าพลังจิตคืออย่างเช่นเราต้องโฟกัสในการขับรถในการทำงานในการพูดคุยกับผู้คนมีสติอะไรแบบนี้นะคะ เวลาเรานอนแล้วเราตื่นมาใช้มันก็จะหมดไป แต่ถ้าทำสมาธิมันจะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันจะมีความเข้มแข็งขึ้น เพราะฉะนั้นก็เหมือนไพ่บ่งบอกให้ไม่ใช่แค่พักผ่อนอย่างเดียว อาจจะหาเวลาในการทำสมาธิในรูปแบบของคุณนะคะ อืม ไพ่ใบถัดมาก็คือเป็น เอ่อ ไพ่ธาตุไฟชัดเจนนะคะ เป็นเจ็ดไม้บ่งบอกถึงการยืนหยัดเพื่อตัวเอง ตังกวาว่ามันเชื่อมโยงกันกับการที่ว่า เอ่อ หลายๆคน มีเรื่องอาจที่จะต้องตัดสินใจ ก็เลยเหมือนกับว่า เอ่อ ยัง มีความลังเลหรือมีความวิตกกังวลด้วยมันมี เอ่อ keyword ของคำว่าเกี่ยวกับ mental เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพักผ่อนแล้ว คุณชัดเจนขึ้น แล้วก็จงยืนหยัดเพื่อตัวเอง แล้วก็ เอ่อ มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ไม่ว่าบททดสอบใดจะเข้ามา เอ่อ เหมือนกับ จงนำพลังอำนาจกลับมาที่ตัวเอง ไพ่ใบเนี้ยตังกวาจำได้ว่าตังกวาทำคลิปสั้นใส่เพลง อันนี้ก็ขึ้น เอ่อ มี keyword ของการที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเลือกสนามในการประลองอะไรสักอย่างหนึ่ง จงเลือกอย่างฉลาดว่าสนามไหนมันเหมาะกับคุณ อะไรที่สนามไหนที่มันแบบไม่เหมาะแล้วไม่คุ้มค่า ก็ปล่อยแล้ว go on เพราะฉะนั้นนี้คือ คือไพ่ ไพ่ go on ไพ่ move on หรือไพ่ที่แบบว่าเดินต่อไปข้างหน้า The Chariot นะคะ หลายคนอาจจะได้มีการโยกย้ายถิ่นอาศัย หรือมีการ เอ่อ เปลี่ยนงานอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยแหละมันอาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณกำลังต้องตัดสินใจ หรือแม้แต่การ เอ่อ ชัดเจนในความสัมพันธ์ขึ้น ว่าคุณจะชัดเจนในการจะ move on ต่อไป หรือจะ move forward ไปด้วยกัน อะไรประมาณนี้นะคะ มัน เอ่อ มันเป็นไปได้ทั้งหมด เอาพูดง่ายๆว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วมันต้องมีการตัดสินใจนะคะ แต่จงเชื่อในพลังอำนาจของตัวเอง แล้วคุณจะได้รับชัยชนะ เพราะว่าไพ่ The Chariot นี่เป็นไพ่นักรบนักสู้ ยังไงเนี่ยคุณจะได้รับ เอ่อ รางวัลหรือผลตอบแทนที่มันคุ้มค่าคู่ควรกับสิ่งที่คุณลงทุนลง ลงแรงไป คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความสงบสุขหรือการ balance ในชีวิตคุณก็จะได้สิ่งนั้นเช่นเดียวกัน เอ่อ จงมีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจ เอ่อ หรือ determination คือการตัดสินใจอย่างชัดเจนเด็ดขาด แล้วเรื่องของ will power เรื่องของพลังอำนาจ เรื่องของพลังจิตนั่นเองที่คุณจะต้องสะสมมานะคะ หลายคนจะมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นในหน้าที่การงานของตัวเอง คือจะมีความก้าวหน้าค่ะ เอ่อ บางคนจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็มีลูกค้ามากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ Life Purpose Oracle กันนะคะ ใกล้หมดเวลาแล้ว เอ่อ environmentalist นะคะ environmentalist ก็เป็นเอ่อเหมือนนักธรรมชาติเนาะ เหมือนคนที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อม ในที่นี้แตงกวามองว่า เอ่อ พระองค์อยากให้คุณได้กลับไปอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ หรือกลับสู่ภายในของคุณนะ แล้วก็พยายามปรับสิ่งแวดล้อมให้มัน support กับชีวิตของคุณนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะช่วยจะช่วยเยียวยาตัวคุณด้วย แล้วคุณจะได้เรียนรู้จากธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็ สัตว์ ต่างๆ หรือแม้แต่ผู้คนที่คุณเริ่มเลือกว่าคุณจะอยู่ในสังคมหรือสิ่งแวดล้อมแบบไหน เอาวันนี้อาจจะได้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching ก็ add บ้านอิ่มสุภกะมาได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย